กับเจ้า
กลับไป
ถอยไป
พี่เป็นบ้าเหรอพี่เนี่ยฮะ
กลับเข้าบ้านไป
พี่จะทำอะไร
กันที่มา
พ่อฉันเป็นครูของพี่นะ นี่พี่จะฆ่าพ่อฉันได้ลงคอ พี่ไม่กลัวบาปกรรมหรือไง
บาปกรรมมันมีอยู่จริงที่ไหนนะกันที่มา
พ่อบอกให้เจ้ากลับเข้าบ้านไป
พ่อ
ถ้าบาปกรรมมันมีจริง ไอ้ราชครูเนี่ยมันต้องตายไปได้แล้ว หลีกทางไปกันที่มา เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเจ้า ข้าจะตัดหัวมัน
ไม่ ฉันไม่หลีก แล้วพี่ต้องการอะไรอะ
ไอ้มังคยอ มันพาตัวคู่มั่นของพี่มา
ฉันไม่ไป
ไม่
มีหนำซ้ำท่านราชครู ยังปกปิดและช่วยเหลือไอ้มังคยอไม่ยอมบอกมันอยู่ที่ไหน ในเมื่อมันไม่มีค่ากับพี่ พี่ก็จะตัดหัวมันทิ้งเสีย
ฉันรู้จ้ะ
กันที่มา
ฉัน
มึงบอกลูกท่านไม่ได้นะ มึงห้ามบอก
เจ้ารู้เจ้าบอกพี่มา
มึงบอกไม่ได้
ไอ้มังคยออยู่ที่ไหน
อย่า
ถ้าฉันบอก
พี่จะไปรับตัวคู่มั่น
ถ้าฉันบอกพี่
ไม่
พี่จะไม่ฆ่าพ่อฉันใช่ไหม
ไม่
พี่จะจัดสัญญา
พ่อไม่เป็นไร
พี่จะไม่ฆ่าท่านราชครู
ฉันบอกพี่ก็ได้จ้ะ
บอกมา
บอกไม่ได้
อยู่ที่ไหน
พี่มังคยอกับเพศยา
ไอ้มังคยออยู่ไหน
อยู่กับท้องท้ายสวนจ้ะพี่
ขอบใจมากกันที่มา
ป้าบอด ป้าบอด
ฝากไว้ก่อนนะ
ป้าบอด ป้าบอด
พ่อ พ่อตบกันที่มือทำไมจ๊ะพ่อ
ตบหน้ามึงทำไม อีกันที่มา กูเป็นพ่อมึงเลี้ยงมึงมา ทำไมกูจะไม่รู้จักนิสัยลูกตัวเอง มึงอยากให้ราชบุตรมังตรา เขามาแย่งชิงองค์หญิงแพรสยาจากไอ้มังคยอไป มึงอิจฉาองค์หญิงแพรสยา ที่เขาได้รับความรักจากไอ้มังคยอใช่ไหม
พ่อจ๋า พ่อฟังฉันก่อน ใช่ ถึงแม้ว่าอีกันที่มาคนนี้ มันจะรักพี่มังคยอมากแค่ไหน แต่พอฉันดูว่าเขานั้นมีเมียแล้ว ฉันก็เลิกคิดเลิกฝัน แต่ที่ฉันบอกกับพี่มังตาไปแบบนั้น เพราะว่าฉันกลัวพ่อ ฉันกลัวว่าเขาจะฆ่าพ่อ แล้วถ้าเขาจะฆ่าพ่อจริงๆอะ แล้วกันที่มาจะอยู่ยังไงล่ะจ๊ะพ่อ
นี่พ่อเข้าใจผิดไปเองแล้วลูก
พ่อจ๋า
กันที่มา ถ้าเช่นนั้น พิสูจน์ให้พ่อเห็น ว่ามึงรักพ่อจริง ไป ไปช่วยองค์หญิงแพรสยาม ให้พ้นเงื้อมือราชบุตรมังตราให้ได้
พ่อ
แต่ถ้าหากว่ามึงช่วยองค์หญิงแพรสยาไม่ได้ มึงกับพ่อ ก็ขาดกัน
พ่อ
สร้างความเสียใจกับกันทิมาพวกมึงนะลูก
ก็ได้จะพ่อ อีกันทิมาคนนี้ มันจะพิสูจน์ให้พ่อได้เห็นเอง